สวัสดีครับ ชาวสนามบอลทุกท่าน วันนี้เราได้วิเคราะห์บอลคู่เด็ดคู่เดือดประจำวันที่ 19 มกรามาฝากทุกท่านกันเหมือนเช่นเคย ใครที่เข้ามาชมคลิปและยังไม่มีที่เดิมพันดีๆ ก็สามารถแอดเข้ามาในกลุ่มนี้ได้เลยครับ @สนามบอล999 เรามีทีเด็ดฟุตบอลคัดเน้นๆส่งตรงถึงมือถือทุกท่าน และที่นี่ยังมีโปรโมชั่นดีๆสำหรับคอบอลอย่างพวกเราอีกมากมาย อย่าลืมนะครับ @สนามบอล999 ไปติดตามกิจกรรมดีๆกันได้เลยครับ มาครับคู่ VIP คู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ 2 พบกับสเปอร์ทีมอันดับ 5 คู่นี้เตะกันเวลาตี 3นะครับ เจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้ต้องการชนะต่อเนื่อง เพื่ออยู่ในเส้นทางเบียดลุ้นแชมป์กับอาร์เซนอล รับการมาเยือนของทีมในระดับหัวตารางเหมือนกัน แต่ตัวเจ็บยังมีอยู่ เป็นกองหลังตัวหลักอย่างจอห์นสโตนและรูเบนดิอาส ถ้าบุกเพลินมีโอกาสโดนสวนกลับได้เหมือนกัน และที่เจอกัน 2 เกมหลังเนี่ย ยังแพ้ทั้งเหย้าทั้งเยือนอีกด้วย แบบนี้ต้องทบทวนให้หนักครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างสเปอร์ ฟอร์มยังไม่ค่อยแน่นอนจากที่ชนะ 2 เกมทั้งเหย้าทั้งเยือน แต่ว่าล่าสุดแพ้อาร์เซนอลแบบสู้กันไม่ได้เลย แพ้ไป0-2 ทั้งที่เล่นในบ้านอีกด้วย เกมนี้สเปอร์ ต้องปรับทัพรับมือให้ดี ถือว่าเบาลงมานิดนึง โอกาสแพ้ก็มี แต่ก็น่าจะ เกินแต้มต่อ เพราะยังมีแฮร์รี่เคน ที่พร้อมพลิกเกมได้ตลอดเวลา คู่นี้ผมให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ คู่ถัดไปเป็นลีกสเปน เป็นการเจอกันระหว่าง เอดี เซลต้า พบบาร์เซโลนา เจ้าบ้าน เอดี เซลต้า ผลงานโดยภาพรวมในรอบที่แล้วของพวกเขานั้น ต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีเกินตัว เพราะสามารถเปิดบ้านหักด่านทีมจากลีกสูงสุด มาได้ ขณะที่ทีมเยือนอย่าง บาร์เซโลนาผลงานโดยภาพรวมของพวกเขาเนี่ย ก็ต้องบอกว่าหืดเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เพราะว่าพวกเขาจะต้องไปเจอทีมที่อยู่ในลีกต่ำกว่า แต่ก็ยังลุ้นจนถึงช่วงดวลจุดโทษ แต่ว่าในรอบนี้พวกเขาได้เจอกับงานที่มองว่าไม่ได้ดูยากอะไร เพราะรอบนี้พวกเขาจะได้เจอจากทีมจาก ลีกดิวิชั่น 4 และเกมนี้แม้ว่าบาร์เซโลนาเองพวกเขาจะมีการ rotation นักเตะอยู่ บางพอสมควรเลย แต่ภาพรวมยังมองว่าพวกเขายังค่อนข้างดูเหนือกว่าเยอะครับ และดูคาดหวังได้มากกว่าด้วย ทางด้านทีมเจ้าบ้านที่เล่นอยู่ในดิวิชั่น 4 เนี่ย ทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนอย่างบาร์ซ่าเนี่ย จะบุกมาเอาชนะในเวลาเกมได้ ผมมองว่ามีความเป็นไปได้สูงครับ เกมนี้เห็นควรว่าให้เลือกเชียร์บาร์เซโลนาเหมาะสมกว่าครับ คู่นี้ผมให้ บาร์เซโลนา และคู่สุดท้ายที่ผมจะให้เนี่ยก็ยังอยู่ในลีกสเปนครับ เป็นการเจอกันระหว่าง บียาร์เรอัล พบ เรอัลมาดริด เจ้าบ้านอย่าง บียาร์เรอัล ผลงานโดยภาพรวมในรอบที่แล้วของพวกเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่า เขารอบมาแบบดูไม่ได้ยากอะไรนัก เพราะถล่มทีมที่อยู่ลีกต่ำกว่ามาได้ ขณะที่ทีมเยือนอย่างเรอัลมาดริดผลงานโดยภาพรวมในรอบที่แล้วของพวกเขาเนี่ย ก็ถือว่าทำผลงานได้ ตามทรง เพราะได้เจอกับทีมที่เล่นอยู่ในลีกที่ต่ำกว่า และในรอบนี้แม้ว่าเรอัลมาดริดเนี่ย พวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมร่วมลีกเดียวกันอย่างบียาร์เรอัล และแม้ว่าในเรื่องของชื่อชั้นนั้น ศักยภาพทีมภาพรวมของทั้งสองทีมเนี่ยบียาร์เรอัลเองพวกเขาอาจจะดูเป็นรองนะ แต่ต้องบอกว่าบียาร์เรอัลเองพวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านตัวเองได้แข็งแกร่งมาก และสถิติที่น่าสนใจก็คือ เรอัลมาดริด 6 เกมหลังที่มาเยือนพวกเขาไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลย ทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่เจ้าบ้านอย่างบียาร์เรอัลไม่น่าจะแพ้ในเวลาเกม เกมนี้เห็นควรว่าเลือกเชียร์บียาร์เรอัลดีกว่าครับ เหมาะสมกว่า เกมนี้ผมให้ บียาร์เรอัลนะ และนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งในการวิเคราะห์นะครับ สเต็ปเต็มติดตามต่อได้ในทุกช่องทางของสนามบอลของพวกเรา ในลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลย แล้วเจอกันวันถัดไปครับ ชาวสนามบอลทุกท่าน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ